อยากทำอีเวนต์บ้างอ่ะหอคอยอ่ะ
จริงพี่เคยทำไหมยัง
ยังไม่เสร็จครับ
ยังยัง
เดี๋ยวพาไปทำ
ผีต่อเอาก่อนหรือเปล่า
โดนผีตอก
คาไฟอยู่ข้างล่างครับใครมาเปิดโอ้โหเหี้ย
กระสุนคลุมหัว เกิดอะไรขึ้น
โอ้ยอย่างงี้แม่ง
อะไรข้างล่างมีอะไรโอ้โห
วงเวท
โอเค
ถ่ายยัง
จะไม่ถ่ายไม่ถ่ายไม่เอากล้องมา
เหี้ยไฟแช็กแม่งโคตร
ใครมีกล้องอ่ะกูไม่เอามา
ทำไม เดี๋ยวนะทำไมของมันกระเด็นงั้นน่ะ เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยทำไมมันกระเด็นเงี้ย
ไหน ไหนวะ
ไหน
ไม่รู้คือเข้าบ้านมาประตูมันเปิด
อ้าวห้าองศาห้าองศาห้าองศาอ้าวผีอยู่นี้นี่
เปิดเรี่ยราดเลย
ตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอ
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
พิซซ่าบาตอน
เย่บาช็อตบาตอนยี่สิบเอฟสามอ่ะฮะ
ไม่มันแบบเปิดแบบปุ่มกดอะแล้วก็
เฮ้ยไอ้เมื่อกี้กูเสียงจับวะ
กดสแปมรัว
เฮ้ยเฮ้ยรอยรอยมือรอยมือมือถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย รอยมือรอยมือสวยมีรอยมือมีรอยมือ ไป ทำไมทำไมอีเอฟมันกระพริบวะ โอเค
ๆมึง
ไอ้สัตว์กูว่าไอ้เหี้ยโอ้ย
มึงไม่เห็นว่า ทำไมทำไม อี เอ็ม เอฟ กระพริบว่ามึงไม่สังเกตว่าไฟมันหัวมึงมันกระพริบบอกว่าไอ้เหี้ย
กูกูไม่สังเกตเลยกูไม่ได้เสียงผีเหี้ยอะไรผีมันเหี้ยกูไม่รู้อะไรเลยแต่
แล้วประเด็นคือไม่มีใครไม่มีใครบอกไอออมนะปล่อยไอออมมันโดนผีหักคอ
ผ่านคิดเดียว เหลือไอ้เหี้ย เว้ย
นี่กูกางอาณาเขตก่อนแป๊บนึง
โอ้ยโอ้ยดีกากูไม่ไม่เลยไอ้เหี้ย
อาณาเขตอาณาเขตมึงโดนมึงโดนดันแล้วอ่ะไอ้เหี้ยอาณาเขตแตก
เชียร์มึงเจอกูกำลังกลางกันนะเคกัน
ไอ้เหี้ยมันเดินมาวิ่ง
เฮ้ยเขียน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 ไม่เขียนไม่เขียนไม่เขียนถ่ายรูปไปเดี๋ยวมันเขียน
เห็นนะ โอ้ไม่อีกแล้วโอ้
เฮ้ยโอ้โห
ไปก็ได้ไปก็ได้ไปก็ได้
ย
ไปแล้วกันไป
มันไม่อีกแล้วมันไม่สองรอบเลยมันไม่สองรอบเลย
ได้ดอทดอทตัดได้
ตัดดอททิ้งนะ
อ่ะฮะกดออฟกับดอทตัดได้เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋ออีเวนต์อีเวนต์
ไม่เดินกับกูเป็นเพื่อนเลยนะสัตว์
โอ้ยสัตว์ตกใจหมดแล้วมัน แม่งอีเวนต์มันปิดประตูเนี่ย
อี เอ็ม เอฟ
ทำไมตอนนี้ไม่มี
ไปเอ้ายืนรอหน้าบ้านกันทำไมเนี่ย
ทำไมไม่มีใครเข้าไปในบ้านเลยอ่ะ
ก็ได้
ยืนรอหน้าบ้านกันทำไมเนี่ย
ไอ้
ไม่คือกลัวกลัว
ปล่อยไปไอ้เหี้ย demon แบบว่าไอ้เหี้ยมันกลัวสายเขียนเงี้ย
กูเข้าปุ๊บไม่ไหม้เลยอะ
demon มัน
ตอนนี้กูใช้ใช้ไอ้นี่ต่อไปอยู่
เฮ้ยเหี้ย อ๋ออีเวนต์
โทษถ่ายโทษถ่ายไหม
โอ้โหแม่งมาเป็นตัวเป็นตนแล้วไอ้เชี่ยทูบกูแม่งไปหมดแล้วทูบอันสุดท้าย
กูเกิดวะเฮ้ย ไอ้เหี้ย เหี้ยเหี้ยเหี้ย
ของจริง
อ๋อมันออกไปห้องน้ำ โอ้เดินอย่างช้าเลย
ของจริงของ กูไอ้นี่ไงกูโยนโยนทูบไป
อ๋อโอเคมันเดินไปห้องนู้นไปหาใคร โอเค
ออกไปจากห้องน้ำ
อื
มา
อเฮ้ย
ยังมีอีเวนต์อีกเหรอ
สวัสดี
เมื่อกี้กูไอ้เหี้ยแม่งแม่งแม่งยืนอยู่ข้างไอ้กิจเลยเมื่อกี้
น้องกิต
ดูในรูปดิ
โอ้ยไอ้เหี้ยมันฆ่ากินเสร็จแล้วมันออกมาต่อเลย
เออกูนั่งตายไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะอุณหภูมิเช็คห้องน้ำช่วยหน่อยช่วยหน่อยมามามา
<laughs> เจ้าความ
มามา
เจ้ากลัวความตายหรือ
อ่ะกลัวอยู่แล้ว
สี่ สาม
เฮ้ย
ไอ้เจน
<laughs>
ประตูเปิดได้แล้วบอก
เอาผีโอเคผีผีโง่ใช่ป่ะโอเค มีเรื่องผีโง่
เฮ้ย
อ้าว
ไปยัง
หาหาหา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปยัง เจ้ยไม่ได้เฮียอะไรเลยอุณหภูมิสูงต่ำสุดคือสี่เว้ยต่ำสุดคือสี่
ของเนี่ยที่มึงบอกนะ
เออ โปรไกด์ไหม
เออไกลไปไกล
หรือตอบแยกแยกกันไป
อืม
ไม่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 หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งกลับบ้านเข้ามาเข้ามากูจะปิดรถละ
เฮ้ยเอาเว้ยคุยกลับบ้านด้วยเฮ้ย
รู้จักเปล่าไอ้เฮียชายที่อ่อนแอที่สุดในโลกไอ้เฮียโจโกซาโตรุ
เชี่ยใครเอาขโมยรองเท้าเนี่ยรองเท้าเด็กด้วยเนี่ยไอ้กระปิดหนึ่ง
เออโลกที่ กูดูโลกที่กูส่งส่งไปดิด
เดมอน
<laughs>
เดมอนว่ะ
เดมอนว่ะ หนาวเหรอไม่หนาวสักทีนะเว้ยอุณหภูมิไม่ติดลบเลย
รออะไรไอ้เหี้ย
ไม่ก็มึงเอามาสองตัวเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
ตรงไหน ข้างบนเหรอ
สิบองศา
บนบนไหนอะบนถึงไหน
อือฮึ ก็ขึ้นมาเลยเดี๋ยวเจอกิจกำลังแทงสนุกอยู่ เฮ้ยเจน
อะไร
ห้องน้ำแปดองศา ฮัลโหล where are you
เอาเดี๋ยว กดออฟ มีกดออฟมีกดออฟมีกดออฟ
โอเคฮัลโหล what is your name How old are you Do you like me ทิ้งก่อนเดี๋ยวมา ดิ
Where are you Show yourself Show yourself
โอ้ยโอ้ยพัน dot
เฮ้ย dot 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 dot
โอเคกด off กับ dot โอเคไอ้เหี้ย
Get outside Get outside
อ๋อไอ้จีนไม่เห็นเลยไอ้เหี้ยน้ำน้ำดำ
อะไรโอ้ยเชี่ยน้ำดำจัด
หา หาหา
โอ้ย
คนอื่นมาคุยดิไม่ตอบกูเลย
ได้มาจีนอาใส่ใส่นี่ฟังไว้
เอามา
Gwen where are you โอ้ยไอ้เหี้ยพูดพูดพูดว่าไง
เฮ้ย รูปล่วงเลย <laughs> มึงพูดพูดไม่รูปล่วงเลย
เอ่อ Gwen do you like me Gwen how old are you โอ้
เฮ้ยมันโยนของเลยมันไม่ชอบไอ้ออมแน่เลย
Gwen เอ่อ do you do, do you like me E F แหละ E F สาม do you like me Gwen Gwen where are you Gwen how old are you Gwen what is your name Gwen fuck you อาจีลองออกห้องดิกูลองอยู่คนเดียว
อ่ะ
อ่า Gwen what is your name
ไอ้ไม่ได้แล้วนะ
Gwen Ramirez where are you โอเคนั่นก็ทิ้งได้เลย ใช่ไหมใช่ไหม อีเท่าไหร่ อุ้ยว่า
เฮ้ย
ว้าไม่เลยเฮีย
เดี๋ยวเท่าไหร่แค่สาม
ไอเอาหันมานี่ดิ
มีอะไร
เฮ้ย
โอ้ยเฮีย
เฮ้ยมือขอพรมือลิง
ถ่ายเลย ไปเดี๋ยว
เอาไงวะ
ไอ้ไอ้ไอ้แผ่นกระเบื้องที่มันเอาออกได้เลย
ไม่แน่ใจ
ออกได้ตอนนั้นกูก็หยิบหยิบมานั่งเรียงเล่น ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับกูก็ฝากช่วยกูด้วยแล้วกัน
ได้เลยกูใช้กูใช้พอจุดไม่พอ
ฝ่าย แลกชีวิต
เฮ้ย ถ่ายทันโอเคทันทันทัน
ดอทเออ
ห้า
ตอนนี้เจออะไรแล้วมั้งมีดอทดอทกันอะไรมั้ง
เราขอแค่แค่อย่างเดียวมันจะกลายเป็นตัวอะไรก็ได้ หลักฐานแค่อย่างเดียว
ตื้อดื้อตื้อดื้อ
ผีมา
ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อ
ไอ้สาเด้อไม่บอกกูเลย
เกืองบอกเลยไอ้เหี้ย
ไปละอ่ะ
ไอ้เกต เกต
เอ้าเอ้าไอ้แก
เย
โอ้้
หัวติดมันจะโอ้โหโอ้ตายสยดสยอง
โอ้ โห ตายโหดจัดเลยถ่ายรูปเลยไอ้เหี้ยโอ้โหยืดได้ไอ้เหี้ยหัวมันยืดถึงไปไอ้เหี้ย
เออมีเราเจออะไรแล้วมั้งนะนอกจากดอท
ไอ้จีนอย่าบอกกูไอ้จีน ไอ้จีนไอ้จีนไอ้จีนไอ้เด็กเหี้ยจีน
ไอ้ผีวิ่งตามมาแล้วไอ้โอ้
ไอ้จีน ไอ้จีนไอ้จีนไอ้เด็กเหี้ยไอ้จีนไอ้สัตว์เล่นไอ้คุย
ตายแล้วเหรอ
หายไอ้เหี้ย
อยู่ไหนอะตัวอยู่ไหน
ไอ้ไอ้ไอ้กูจะเล่น
เอ้าไอ้ออง ชั้นล่างสุดชั้นล่างสุดโอ้โหคอยืด
คุยไอ้เหี้ย
มีกล้องวะ
ตกบันไดตาย
มี มีกล้องวะครัวใหญ่มาก
โอ้ยใหญ่ใหญ่ไอ้นายผีส้นตีนหมา
ผมไม่ได้ตั้งใจนะเว้ยจริงๆแล้วอะ
คือเมื่อกี้กูอะได้ยินเสียงจีนมันหลุดขำเว้ยกูเลยรีบวิ่งเลย
กู
มากูเตรียมของหนีหนีผีแล้วมา
กู กู กูไม่คิดอะไรไอ้เหี้ยกูขึ้นไปแล้วกูเพิ่งรู้ว่าชิบหายกู
เราเจออะไรแล้วมั้งนะ
ชิมาตะ
มึงลองเอานกแก้วไปถูกำแพงมันยังทำบั๊กมันยังบั๊กได้อยู่เลย
มึงอะ
มาวะ
อือฮึ
ถือถือแล้วก็หันหน้ามันเข้ากำแพง
เดี๋ยวขอ
อ่าฮะ
ต้องเอาอะไรไปบ้าง
เดินเดินไถอะ
ยา
อ๋อนกแก้วขยับมานะ
เออ
เฮ้ยเหี้ย
ไอตอนที่กูกูกูรอดจากผีแล้วผีมันไปหายปั๊บคือกูเอานกแก้วถูกับกำแพงแล้วให้มันบั๊กเนี่ย
จะเช็คเรื่อยๆ
ฮัลโหล สวัสดี มันชื่อ
หนาวถ้าหนาวติดลบมันควรแบบเหลือศูนย์แล้วติดลบแล้วเว้ย
เหลือหนึ่งองศาลงไปเอ้ย
I wish to revive my friend
เฮ้ย มึงขอขวา
มันลาเปล่าไอ้น้องไอ้ผีไอ้ผีดูด้วยไอ้ผี
ฮะ ผีไหนวะไม่ต้องหาผีเจอผีไหนวะ
ผีอยู่ไหนอะ
เออผีไหน
ในห้องน้ำไม่เห็นอะ
ฮะคือเหี้ยวะอีเวนต์เหรอ ฮะ
เว้นเหรอ
ไม่รู้ไม่ต้องดูอยู่ คือวะผีบ้าก่อน
ในห้องน้ำไม่มีอะไรเลย
ไม่ไม่ใครใครเห็นมือลิงบ้างช่วยหน่อยเดี๋ยวกูพวกนี้กู
อ้า
โอ้ยผีได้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  เดี๋ยวถือขวาแล้วถือขวาลงแล้วมึงตายแน่เหี้ยกูโกรธมึงอะ
ไอ
อ้าว
ใครใครก็ได้ช่วยหามือลิงหน่อย
อ่ะ
มันน่าจะเดี๋ยวละ อยู่ตรงไฟฉายตรงที่กูตายที่ไฟฉายกูมันชี้นำทางอยู่
โอ้ยผีโอ้ยผีผีขึ้นมาได้ผีขึ้นมาได้ไปหากิจ
เชียมันวนมันวนแถวกูยับเลย นี่ไง
I wish to revive my friend
มา ต้องต้องอันไหนนะ player ใช่ปะ
Player ใช่
เฮ้ย
แล้วก็ revive
player
I wish to revive
ใช่
my friend
yeah
I wish to revive my friend
เฮ้ยหักวะใครใครตื่นไอ้กีตา
มันโอกาสห้าสิบห้าสิบนี่
อ่ะ
ขอไปอีกรอบ
สักกับ
I wish to revive my friend อ่ะ
<laughs>
มันขอได้รอบเดียวตอนหนึ่งพรไม่ใช่เหรอ
เปิดประตูอ่าไปแล้วเอ้ยยังไม่ได้หาข้อมูลเลยไป
เฮ้ยผีอาต่อ
I wish to escape escape escape
ยังยังเงียบน่าไปแล้ว
ประตูเปิดยังขุน
แต่บันไดไม่ได้
มันล่ามันล่ามันล่า
ปิดประตูปิดประตูปิด
อีผีนี่โหดป่ะ
ไปดีกว่ากูลองเสี่ยง
ลงแล้ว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 
มา
มาละ
เฮ้ยรอยนิ้วมือรอยนิ้วมือได้รอยแล้วได้แล้วได้แล้วรอยนิ้วมือรอยนิ้วมืออัตตาเวลเลต
แล้ว โอเคแอบอยู่ห้องเดิมไป
I wish to leave
เออ
leave I wish to leave
ไป
มาละมาละ
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ลงมาละลงมาละหายใช่ไหม
มาแล้วมามาไปไปกลับบ้านจีกลับบ้าน
กลับบ้านกลับบ้านเดี๋ยวอ้ารอดแล้ว
มึงไม่มีเบียร์ด้วยซ้ำ
ลูกก็ไม่มีเฮ้ย
คันกิโลเทคดีโฮแบน
โอ้ยเป็นไม่กี่ครั้งที่เราผ่านเชี่ยตังค์เอาพันสาม
เลยเอาเลยเอากูจนเอากูจนเอา
ผมแบกครับผมแบก